สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม คลิปนี้เรามาตาม สูตร 72 ล้านของปู่เนานะ ปู่เนาก็มีสูตรเด็ดๆดีๆนะ เดี๋ยวนี้ท่านก็ล้มเสียชีวิตมรณภาพไปนานแล้วนะ เป็นนักคำนวณตัวยงของอำเภอเพนนะ ก็เหลือแต่ลูกศิษย์ลูกหานะ ที่คุ้นเคยกับท่าน ก็ตายไปหลายรุ่นเหมือนกันนะ ก็เหลือพ่อหลองนี่ก็ใช่นะ พ่อหลอง หลวงพ่อ 9 ชุดบนเนี่ย ก็อีกองค์หนึ่งนะ ก็หลายองค์นะ จำสูตรของท่านได้ก็ทำนำไปพัฒนาก็แตกกิ่งแตกก้านสาขาออกไปนะ แต่ยังไงยังไงก็ปู่เนาก็เป็นปรมาจารย์ทางตัวเลขอยู่เหมือนเดิม สำหรับข้าพเจ้าก็พอจำได้นะนำมาเขียนให้ดู อ่ะวันนี้เรามาตาม สูตร ของปู่เนาครั้งที่3นะ เป็นคลิปที่3แล้ว คลิปนี้เอาจริงนะ558700จะมาตัวไหน แอดมินไปทำแล้ว มันจะลงตัวเหมือน ปู่เยี่ยมทำหรือเปล่านะตามชมนะครับผม ไม่เสียเวลาเดี๋ยวปรับกล้องลง นานเห็นไหม ความกล้องลงก็ขึ้นฟ้าไป เลื่อนเพจเข้ามา สูตร72 ล้านของปู่เนานะ งวด16 กพ 68สูตรโบราณนะก็คือบวก16นี่เองนะ งวดนี้เลขเป่าซะด้วยยกมาเลยนะ ยกตรงนี้มานะ00ยกมาตรงนี้แล้วก็มาเขียน00ตรงนี้นี่00ตัวบนซะก่อนนะ51เนี่ยก็ยกมาเหมือนกันนะ ยกมาตรงนี้นะ51เลขล่าง เอามาเขียนมุมมันถึงจะ ไม่กินไปทางอื่นนะ51อ่ะ บวก16บวก16บวกแบบไหนนะ เดี๋ยวบวกให้ชมซะหน่อยเอาสีฟ้าพอมีไหม บวก16นี่นะนี่นะ0นี่เขียนลงมา5ตัวเลยนะ0แล้วก็1มันบวก1นะนี่1 0บวก1ก็ได้1นี่มันจะได้อย่างนี้นะ1 2 3แล้วก็4 5ตัวไหม5ตัวนะ1 2 3 4 5 5ตัวนะมาตรงนี้ก็4แล้วก็5 5 6 7 8 9นะ9แล้วก็0พอดีเลย10หลัก ต่อไป0บวก16นะ0บวก6นี่0ตรงนี้จะต้องบวก6นะนี่บวก1 0บวก6ได้6 6บวก6เป็น12 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14 4บวก6เป็น0เนี่ยมันจะลงท้ายด้วยกันนี่0 0ตรงนี้ก็เป็น50ตรงนี้ลง6แน่ๆนะนี่0บวก6ก็ได้6 6บวก6เป็น12เนี่ยลงอันเดียวกัน2บวก6เป็น8เนี่ยลงอันเดียวกัน8บวก6ก็ได้14ก็ลงอันเดียวกันเห็นไหม เราเอาตรงนี้นะเดี๋ยวครับไว้ ตัววิ่งนะเอาตรงนี้เลยนะส่วนที่เราจะเอา ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้นะ จากนั้นตัววิ่งนะวิ่งที่ตัวไหน วิ่งมันจะชนกันตัวไหนนะ2 2กับ7 2 2 2 7 2 0บวก6ได้6นะ6บวก6เป็น12ฝั่งนี้เลขชนกันนะมากที่สุดก็คือ2ถ้าพูดไปแล้วก็2กับ7นั่นแหละนะ2กับ7นี่นะนี่นะ มีแต่2กับ7นะนี่2กับ7นั่นแหละ ตัวที่เราจะจับกันนะ มี3 2 8 2นี่8 2นี่7 8 3 2 7 2 8 2 7 8นะ จำเอาไว้นะฮะเรามาดูฝั่งนี้นะฝั่งเลขล่าง5 1จะไปชนที่ตัวไหน5เขียนลงมาเลยนะ5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 เอาสีเขียวนะ1 บวก 6นะ1 บวก 6ก็ได้7 7 บวก 6เป็น13 3 บวก 6ได้9 9 บวก 6ได้15นะ5 บวก 6ได้11เนี่ยจะลงอันเดียวกันเลย51กับ01 1 บวก 6เป็น7ลงอันเดียวกันเลย6 7กับ1 17 7 บวก 6เป็น13 7 3กับ2 3 3 บวก 6เป็น9 9 บวก 6เป็น15เอาตรงไหนเอาตรงไหนรู้สึกตัวเลขจะชนกันนะ เอาตรงนี้นะ เอามุมนี้เอามุมนี้ ทางนี้ก็ได้ตัววิ่งมานะ73กับ23ชนกันเหมือนกันนะ73 23ก็คือ ตัวไหนอ่ะ ชนกันมากที่สุด3นะ เอา3ขึ้นก่อนนะชน3กับ2 7มี3ตัวนะตัววิ่งนะ เราจะจับกันลองดูนะ จะได้ตัวไหน จับทิศจับทางมาลองดูนะ ไป8 นาทีแล้วนะ จะให้ชมนะครับผม ขีดเส้นแล้วก่อนนะ จับ นะครับผม ฝั่ง00นะมี2 2กับ7นะ ถ้า7มี78นะครับผมกับ72 7เท่ากับ78กับ72ถ้า2มี 32 กับ 28 นะ 23 กับ 28 28 82 ได้ทั้งนั้นนะ เรามาดูฝั่งนี้ จะได้ตัวไหนนะ ฝั่งนี้ก็จับเหมือนกันนะ 327 ฝั่งนี้ได้2 กับ 7 นะ ตัววิ่ง 327 ตัวเดียวกันเลย เอาตัวตรง 28 22 28 23 82 28 ฝั่งนี้ได้ 3 7 3 2 3 3 8 3 9 2 3ก็มีแล้วนะ อีกตัวหนึ่ง 79 นะ 79 กับ 73 79 78มีแล้ว 79มีประมาณแค่นี้นะ มีประมาณแค่นี้ 39 ตรงๆนะ ถ้าจับได้ก็คงจะมาที่ 38 39 นะ มาได้บนล่างนะครับผม 38 39 มีประมาณแค่นี้นะหมดเวลาพอดี ไม่ได้คุยกันหลังไมค์นะ ได้ตรงกันหรือเปล่า FC แฟนช่องนะ ได้เลขน้อยชุดนะนำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันได้นะครับผม ใครชอบหลักร้อยก็เอาร้อยใส่นะ เลขหลวงพ่อเล็กเอาใส่ไปเลย5 กับ 9นะ หลักร้อย5 กับ 9งวดนี้นะ หลัก 13จับ3เป็นหลักเลยนะ เลขอยู่ในนี้ที่เด่นๆก็คือ38 39เท่านั้นเองนะ38 กับ 39นะฮะ อีกตัวหนึ่งถ้าเด่นก็38 37นะ37 38 39อ่ะจะมาตัวไหนนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว